ค่ะนะคะ วันนี้ยายวันจะแกงผักหวานนะคะ นี่คือผักหวานป่านะคะ ซื้อมา หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถูกหรือว่าแพง นะ เอฟ ซี นะ เป็นจะได้เจ้าผักหวานเด้อนะคะ นี่ก็น้ำพริกนะ น้ำพริกแกง แกงใส่หยังเนาะ แกงใส่มดแดง ใส่ไข่มดนะคะ นี่ไข่มด แกงใส่ไข่มด ใส่มะเขือส้ม ใส่มะขามนะคะ อันนี้ยายจะมาแกงผักหวานบ้าน ผักหวานนะคะ แซ่บๆ นี่น้ำพริก เด้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยายตั้งน้ำไว้อยู่ ค่ะ จะใส่ผักหวานแล้วเด้อนะ น้ำเดือดตะบุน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 เนาะ ใส่ผักหวานลงไปแล้วนะคะ อึ๊บ ใส่น้ำผักหวานลงไปนะคะ ใส่ผักหวานลงไป ป้อนน่อง กับป้อนน่องก่อนบ่ดี จะได้กินยากับป้อนมันก่อน นี่ใส่ไข่มดลงไปแล้วนะคะ นี่ ไข่มดลงไปแล้ว แซ่บๆ มาเด้อมาเด้อ ว้าว ไข่มดแดง เสร็จแล้วหน้าตาแกงผักหวานนะคะ แซ่บๆ อันนี้เป็นหมู แถมด้วยหมูน้ำพริกน้ำปูนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว.